สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึง ปัญหาการเจ็บรองช้ำนะคะ ปัญหาการเจ็บรองช้ำเนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุการเกิดเนี่ยมีมาจากหลายสาเหตุ แต่ในสิ่งที่นำเจอนะคะนำจะพบว่าสาเหตุหลักๆของการที่เราต้องปวดจากเคสของรองช้ำเนี่ยคืออันที่หนึ่งนะคะ เราเดินมากเกินไปนะคะ เดินมากเกินไปนั่นคือเป็นการลงน้ำหนักที่ตัวส้นเท้าเรามากเกินไป ปัญหาที่สองคือเรามีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปที่เกินพอดีนะคะ น้ำหนักตัวที่มากจะทำให้ มีการกดลงที่เจ้า plantar fascia ซึ่งเป็นเส้นเอ่อเป็นเส้นเอ็นนะคะที่อยู่ตรงส้นเท้าเรานะคะ เรื่องที่สามคือคนที่เป็นปัญหาของ ภาวะของการเท้าแบน ภาวะของการเท้าแบนเนี่ยคือ เราจะไม่มีอุ้งเท้า เราจะไม่มีจมูกนิ้วเท้า ตรงส่วนเท้าเราเนี่ยจะแบนๆไปทำให้การลงน้ำหนักเส้นเอ็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะรับน้ำหนักผิดรูปนะคะ ไม่ใช่มีตรงส้นเท้าหรือจมูกนิ้วรองรับแบบนี้ไม่ปกตินะคะ แต่ทุกเคสเราสามารถฝึกกลับมาให้ เส้นเอ็นเส้นนี้แข็งแรงนะคะ คราวนี้นำจะไม่มองแค่เส้นเจ้า plantar fascia นำจะไม่มองแค่เอ็นตรงส่วนนี้เท่านั้นนะคะ นำจะมองไปให้ทั่วตั้งแต่ถ้าสังเกตเท้านะคะ เอ็นร้อยหวาย แล้วก็ในส่วนนี้คือส่วนของ หลังเท้า เส้นพวกนี้ร่างกายเราจะต้องเหยียดยืดได้ นำจะให้เคสของผู้ฝึกนำทุกเคสนะคะ ที่เป็นแล้วยังไม่เป็นหรือว่าเป็นคนปกติเนี่ยในส่วนข้อเท้าข้อต่อเท้าในส่วนต่างๆจะต้องแข็งแรง เรามาฝึกความแข็งแรงในส่วนนี้กันนะคะ เซตแรกเซตท่าแรกนะคะ นำจะให้เริ่มจากการนั่งทับส้นเท้า เท้าติดกันนะคะ นี่คือด้านหลัง เท้าชิดกันแบบนี้เลยค่ะ นั่งทับส้น นั่งปื๊บลงไปนะคะ เราจะยืดเอ็นเส้นเอ็นหลังเท้า เราจะยืดหลังเท้ากันก่อนนะคะ มือโยงไว้ที่ข้างๆ แล้วเราจะยกเข่าค่ะ โดยที่เราจะไม่เอนตัวไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จะนั่งตรงๆ มือโยงไว้เพื่อที่จะยกเข่าขึ้นมา หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เท้าชิดกันแบบนี้นั่งทับส้นแล้วยกขึ้นมาในรูปแบบนี้นะคะ เท้าชิดและด้านหน้าก็คือเข่าชิด อารมณ์นี้ค่ะ ชิดแบบนี้เลยนะคะ ยกแล้วยืดเหยียดไว้ มาค่ะ เราจะนับไปพร้อมกันนะคะ ใครที่ได้ ใครที่ยังไม่ได้ก็ยกขึ้นมาแบบนี้ เราจะสังเกตว่ามีทั้งคนที่ได้และไม่ได้ เช่นบางคนไม่ได้เลย ยกแบบนี้ก็ยังไม่ขึ้น ค่อยๆทำค่ะ มีแรงโยงที่มือนะคะ มีแรงโยงที่มือลองยกดู นี่คือยืดเส้นหลังเท้า ถ้าใครไม่ขึ้นก็คือแค่ให้รู้ไว้ว่าร่างกายฉันไม่สามารถยืดเส้นข้างด้านหลังเท้าตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นเป็นเรื่องสำคัญที่ จะทำให้เท้าเราแข็งแรงมาสร้างความแข็งแรงของเท้ากันนะคะ เราจะได้ไม่เป็นปัญหารองช้ำค่ะ ยืดสวยๆ ใครที่ได้นะคะ ไปต่อนะคะ ใครที่ไม่ได้ก็พยายามอยู่แค่ตรงนี้ก่อนมีมือรับน้ำหนักไว้ บางคนที่ไม่ได้เลย เช่นอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยก็อยู่ตรงนี้ แค่บอกร่างกายว่าฉันอยากจะยก ฉันพยายามที่จะยกขึ้นนะคะ ใครที่ได้เราก็พนมมือ คือไม่ใช้มือช่วย อยู่ด้วยน้ำหนักที่หลังเท้าจริงๆ สาม สอง หนึ่ง ใครที่ได้ไปต่อท่าที่สองค่ะ จากตรงนี้นะคะ จะพลิกขาขึ้นมาเพื่อนั่งยองปุ๊บ สังเกตการนั่งยองของนำเท้าชิดนะคะ เท้าชิด เข่าชิดแล้วยืด ดูซิว่าท่านี้เรานั่งได้ไหม มันจะมีทั้งคนที่ทำได้และทำไม่ได้นะคะ คนที่ทำได้นั่งอยู่ในท่านี้ สำหรับท่าที่สองนี้คนที่ยังนั่งไม่ได้นะคะ ก็คือจะนั่งเท้าชิดวางเท้าเต็มๆแบบนี้ไม่ได้ ลอง กางขาดูแล้วนั่ง สภาพนี้ก็จะนั่งได้นะคะ แต่ว่าถ้าชิดก็จะไม่ได้ ดูเราดูว่าเราได้หรือไม่ได้แค่ไหน ถ้าเราได้นะคะ ให้นั่งแบบได้ ถ้าเต็มเพื่อกลับมาสู่ความสมดุล อันนี้ก็คือยืดเจ้าเอ็นร้อยหวาย แล้วก็กดกล้ามเนื้อตรงหลังเท้าแบบนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ดูซิว่าได้แค่ไหน ได้แล้วไปต่อนะคะ ยืดแขนขึ้น ยกตัว แล้วอยู่แค่นี้ค่ะ อารมณ์ chair pose แต่ต่ำๆ สอง หนึ่ง คลาย สำหรับคนที่ไม่ได้ ก็คือเมื่อกี้เราแยกขากว้างๆแบบนี้ถูกไหมคะ พอเรานั่งเท้าชิดไม่ได้ เราก็อยู่แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ยก แล้วก็นั่งลง เราจะขึ้นลงแบบนี้นะคะ ประมาณ สาม ครั้ง เรามาทำกันค่ะ เราจะทำในเคสของคนที่ตึงนะคะ ไม่ได้แยกขา ใครที่ได้ก็คือเท้าชิดแล้วชิดไว้แบบที่นำทำให้ดูตอนแรกเนาะ เราจะมาขึ้นลงกันในท่านี้นะคะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกลง ครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้า ออกครั้งที่สอง หายใจเข้า ออกครั้งที่สาม ช้าๆ แล้วค่อยๆคลาย ช้าๆค่ะ สบายๆทุกอย่าง ท่าที่สามค่ะ พยายามฝึกบ่อยๆนะคะ ท่าพวกนี้จะทำให้ข้อเท้าเรา ข้อต่อเท้าเราแข็งแรง เป็นการแก้ปัญหารองช้ำเล่นจริงอ่ะ แก้อีกหลายๆปัญหาเลยค่ะ ไม่ใช่แค่รองช้ำนะคะ ลองมาดูค่ะ เราเริ่มในท่านี้ ถ้าคนที่ ขาชิดไม่ได้เนาะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วอยากจะยกขึ้น อยากจะยกส้นเท้าขึ้นแล้วนั่ง แล้วค้างอยู่แบบนี้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง คลาย สำหรับคนที่เท้าชิดได้ในท่าที่สามนะคะ ยกขึ้นค่ะ ยกส้นขึ้นแล้วนั่ง เท้าเข่าชิด สาม ยกนะคะแล้วนั่งชิดสอง หนึ่งคลายสำหรับท่าที่สามนี้มันจะมีท่าลูกนะคะคือมาลาสนะแต่เป็นการยกส้นเท้าค่ะมาลาสนะนะคะคือแยกขาออก ศอกดันข้างในเข่า นะคะ alignment ของท่านี้คือมือไม่ขึ้นอย่างนี้นะคะมืออยู่ระดับนี้ตรงๆค่ะนำให้ดูด้านข้างมือตรงๆแบบนี้แล้วหลังตรงๆยืดหลังก็ไม่โค้งอย่างนี้นะคะยืดเพราะเอาศอกดันเข่าอยู่ด้านข้างลำตัวเนาะหายใจเข้าเรายกส้นเท้ากันท่านี้จะทำได้ทั้งคนที่คนที่ นั่งยองไม่ได้นะคะเพราะเป็นการยืดขาออกมา สามท่านี้นอกจากได้ข้อต่อเท้าข้อเท้าเส้นเอ็นเจ้า plantar fascia แข็งแรงแล้วนะคะก็ยังได้ pelvic floor นะคะได้ในส่วนของกระดูกเชิงกรานทั้งแผงเลยได้หลายส่วนค่ะเวลาทำฝึกโยคะเนี่ยเราจะได้หลายๆส่วนแล้วคลายช้าๆอันนี้ถือว่าเป็นท่าที่สามนะคะนั่งลงจากท่านี้นะคะส่งสะโพกนั่งลงเบาๆให้เห็นว่าเราโฟลว์ร่างกายได้แล้วเราเหยียดยืดขาพักกันค่ะหายใจเข้าให้ลึกมืออยู่ข้างลำตัวดันดาสนะค่ะท่าที่สี่ สาม สอง หนึ่งในดันดาสนะเราจะมีลูกเล่นเราจะ modify ไปต่อเราจะยกส้นเท้าขึ้นมาสังเกตนะคะนี้นำยกส้นเท้าขึ้นมา สาม สอง หนึ่งแล้วคลายดันดาสนะลูกเล่น option ที่สองค่ะ point point ให้ได้ point คือการยืดหลังเท้าหดเอ็นร้อยหวายสังเกตร่างกายแล้วนะคะตรงนี้เป็นตะคริวใครที่เป็นก็เป็นไปนี่เป็นการฝึกยืดหดกล้ามเนื้อค่ะสาม สอง หนึ่งช้าๆเฟกค่ะเฟกเท้าคือเฟก ยืดนิ้วเท้าส่งนิ้วเท้าขึ้นเพดานเฟกเท้าคือยืดเอ็นร้อยหวายหดกล้ามเนื้อหลังเท้า เรายังคงนั่งหลังตรงอยู่นะคะสี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆคคลายค่ะช้าๆในดันดาสนะจะมีลูกเล่นหลายลูกเล่นนะคะพร้อมนะคะเราจะพอยเท้าแล้วคราวนี้เราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะพร้อมไปค่ะหนึ่ง ห้ารอบสองให้ได้นะคะพยายามเท้าคู่กันแล้วหมุนให้ได้ สาม สี่ ห้าช้าๆหมุนทวนเข็มนาฬิกาห้ารอบเช่นกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง เวลานั่งอยู่ในท่านะคะ หลังตรงยืดตัวตึงๆ หลังตรงๆนะคะ จากท่านี้นะคะ สี่ท่าที่นำ อธิบายให้ฟังว่าเราเนี่ยจะมีท่าอะไรบ้างที่แก้ปัญหารองช้ำของเรานะคะ สี่ท่าก็จะมีลูกเล่นมี option อะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะ คราวนี้เวลาทำเนี่ย ผู้ฝึกอาจจะไม่ได้ทำเหมือนนำ เช่นนำทำนับแค่สามหน นำนับแค่ห้าหน อย่างเมื่อกี้นำหมุนนับแค่ห้าหนนะคะ เวลาเราทำแล้วเนี่ยเราอาจจะทำจำนวนครั้งมากกว่านำ นำบอกแล้วนะคะ นำเป็นแค่ทฤษฎีที่บอกว่ามีท่าอะไรบ้าง แต่เวลาเราทำเมื่อเราจัดอะไรเป็นถูกต้องแล้ว เราทำอาจทำจำนวนครั้งมากกว่าที่นำบอก หรือถ้าเป็นการค้าง เช่น เช่น พอยเท้าอย่างเงี้ย เราก็อาจจะค้าง เป็นนาที ไม่ใช่แค่เป็นสิบลมหายใจ ค้างเป็นนาที ค้างแบบนี้ข้างนี้หนึ่งนาที อีกข้างหนึ่งก็ต้องหนึ่งนาทีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การค้างท่า การทำให้บ่อยครั้งอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเลือกทำตามในสิ่งที่ร่างกายเราอะรู้สึกว่าเออฉันชอบ เช่นการพอยเท้า การพอยเท้าในดันดาสนะเช่นนะคะ อย่างเงี้ย เราสามารถจะค้างสักสิบลมหายใจหรือเราก็ค้างท่าไว้เป็นนาทีได้เลยนะคะ เหมือนการเฟกเท้า อันนี้มันเป็น counter pose ของกันและกันในดันดาสนะเนาะ point เท่าไหร่ เช่น point เท่าไหร่ นานเท่าไหร่ จำนวนครั้งของการหายใจเท่าไหร่ ก็เฟกเท้าให้อยู่ในนัยยะเหมือนกันเท่านั้นแบบนี้ค่ะ ท่าสองท่านี้เขาเป็น counter pose ในดันดาสนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ย เราเลือกในรูปแบบที่เราชอบ แล้วเราก็ ทำในสิ่งที่ร่างกายเราไปพร้อมที่จะทำได้นะคะ ลองฝึกดูค่ะ สี่ท่านี้เป็นท่าที่ฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆแล้วนะคะ ข้อต่อเท้า ข้อเท้าจะแข็งแรง แล้วเจ้าเส้นเอ็นตรง plantar fascia plantar fascia เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เขาอยู่ตรงส้นเท้าเรานะคะ เขาก็จะค่อยๆแข็งแรง นี่การฝึกข้อเท้านอกจาก นอกจากเส้นเอ็นแข็งแรงแล้ว ข้อเท้า ข้อต่อ กล้ามเนื้ออะไรหลังเท้าตรงนี้แข็งแรงหมด เท้ามีความสำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเจ็บปวดเนี่ยแสดงว่าเขาเตือนเราละว่าเราเนี่ยมี มีการใช้งานอะไรมากเกินไปหรือผิดประเภทหรือเปล่านะคะ อีกเคสหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นปัญหาได้กรณีที่ข้อเท้าหรืออะไรเราไม่แข็งแรงคือการเลือกรองเท้าถูกไหมคะ เลือกรองเท้าเนี่ยนำก็จะแนะนำให้คนที่ใส่รองเท้าเนี่ย มีส้น support นะคะ ไม่จำเป็นรองเท้าแบนๆบางทีอาจจะปวดมีบางเคสเนี่ยเจ็บเท้าจาก การใส่รองเท้าแบนๆได้นะคะ ลองดูค่ะ การเลือกรองเท้าก็คือเลือกที่มีส้นขึ้นมาติ๊ดนึง มีนิดนึงนะคะ เพราะถ้าแบนบางคนอาจจะปวดจากเคสนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหารองช้ำได้เหมือนกันนะคะ เป็นเคสเล็กๆค่ะ เราลองดูแล้วกันว่าเราเนี่ยตกลงมาในเคสไหนนะคะ หรือถ้าไม่ตกในเคสไหนก็ออกกำลังกาย บริหารเท้าแบบนี้นะคะ เพื่อให้ร่างกายเพื่อให้เท้าข้อต่อของเท้าแข็งแรง อันนี้คือพูดถึงเรื่องเรื่องเท้าอย่างเดียวนะคะ และเดี๋ยวนำจะพยายามมีคลิปโยคะเพื่อจะบอกถึงการทำให้ข้อต่อเท้าโฟลว์เพราะจริงๆเท้ามันก็ต้องส่งผลไปที่ขาทั้งเส้นแล้วก็ถึงสะโพกด้วยนะคะ จะได้จริงๆมันเชื่อมกันทางร่างกายเวลาเราฝึกแล้วเนี่ยโยคะถึงเป็นองค์รวมฝึกเป็นท่า ฝึกเป็นเซตท่าเพื่อทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็นำจะพยายามทำคลิปดีๆ คลิปโยคะเพื่อสุขภาพแบบนี้นะคะ มาออกมาเรื่อยๆนะคะ และถ้าเหมือนเดิมค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องไหนส่วนไหนเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะ ลองสอบถามมาได้เผื่อเราจะมี แนวทางในการแก้ไข เพื่อนำจะมีท่าโยคะในการแนะนำนะคะว่าจะสามารถฝึกโยคะในท่าไหนได้บ้าง เอาโยคะท่าไหนมาช่วยร่างกายของเราได้บ้างนะคะ แล้วพบกันค่ะ ขอให้ทุกๆคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ฝึกโยคะกันอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ บ่อยๆ เรื่อยๆนะคะ พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย